สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเมนู Cocktail Pro กันนะคะ ปุ่มเมนูการใช้งาน Cocktail Pro จะอยู่ด้านบนขวามือ สังเกตเครื่องหมาย3ขีด เมื่อกดเข้าไป จะเจอทุกเมนูการใช้งาน กดเข้าไปที่เมนู Report ค่ะ Report มีทั้งหมด 4 แบบนะคะ 1. Report ความเคลื่อนไหวและการใช้งาน คือ report ที่แสดงความเคลื่อนไหว การเข้ามาใช้โปรโมชั่นของลูกค้าของร้านในแต่ละวัน 2. Report ข้อมูลลูกค้า คือ report ที่แสดงข้อมูลลูกค้าของร้าน เช่น ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด เพศ อายุ วันที่สมัคร วันที่ใช้งานล่าสุด เป็นต้น 3. Report แพ็กเกจพิเศษ คือ report ที่แสดงข้อมูลของแพ็กเกจพิเศษที่ทางร้านค้าได้สร้างโปรโมชั่นไว้ 4. Report Top Up Money คือ report ที่แสดงข้อมูล Top Up Money ทั้งการเติมเครดิต การใช้เครดิตของร้านค้าทั้งหมดนะคะ โดยร้านค้าสามารถเลือกดู report ได้ทั้งแบบรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน และรายปี กดเลือกดู report เดือนปัจจุบัน เดือนก่อน หรือกำหนดวันที่ที่ต้องการได้เลย มาดูวิธีการกันค่ะ เลือก report ที่ต้องการ เลือกช่วงเวลาที่ต้องการ ระบุอีเมลที่ต้องการรับข้อมูล กดส่งเข้าอีเมล report ก็จะถูกส่งเข้าไปยังอีเมลที่ระบุไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือหากต้องการดาวน์โหลด report ทันที เลือก report ที่ต้องการค่ะ เลือกช่วงเวลา ตรงช่องอีเมลไม่ต้องระบุนะคะ กดปุ่มดาวน์โหลด ตอบตกลง จะมีชื่อไฟล์ขึ้นมานะคะ ตรงนี้มีข้อแม้นิดนึง จะสามารถดาวน์โหลดได้ในระบบของ PC เท่านั้นนะคะ ระบบมือถือยังไม่รองรับการดาวน์โหลดไฟล์ลงเครื่องค่ะ กดชื่อไฟล์เพื่อดาวน์โหลด เพียงเท่านี้ก็สามารถเลือกดู report ที่ต้องการได้แล้วค่ะ ติดตามคลิปวิธีการใช้งานเมนูอื่นๆของเราได้ที่ Cocktail Pro Channel สวัสดีค่ะ